เจ็บแล้ว
ในข้อที่9นะครับเอาละครับ เป็นการหารเนาะจำนวนคละไม่สะดวกกับการคูณการหารเด็กๆต้องแปลงไปเศษเกินทุกตัวเลย นี่แปลงนี่แปลงนี่แปลงนะครับ ตัวแรกก็จะได้35 ส่วน 18
3 ส่วน 18
หารด้วย5ส่วน3แล้วก็28ส่วน15ทีเนี้ยไล่เปลี่ยนทีละตัวเลยลูก ไล่เปลี่ยนทีละตัวเลยตัวนี้ก็กลายเป็นคูณ3ส่วน5ตัวหลังก็เปลี่ยนอีก เนี่ยเปลี่ยนไล่ไปเลยลูก โอเค งงไหมลูก อ่ะโอเคนะ เอา3ไปตัดกับ18
3 3ไปตัดกับ18แล้ว6 5ไปตัดกับ15 15แล้ว3
3 1 3 3 6 18
เอา 28 7 28ตัดกับ7
5 3 15 3ไปตัดกับ6 3ไปตัดซ้ำกับ6นะ3 1 3 3 2 6 28กับ35ใช้แม่7 7 5 7 4โอเคเพราะฉะนั้นที่เหลือมาตอนนี้นะ ข้างบนเหลือ5ตัวเดียว
5
ข้างล่างเหลือ2กับ4ก็เลยได้5ส่วน8
ผมคิด ทำสั่งให้มันส่วนเท่ากับ ครูครับผมคิดหนึ่ง